ก้าวร้าว พัฒนาการด้านการพูดจะช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกันแม่ให้ดูโทรศัพท์ ก่อนที่จะมาเรียนที่นี่อะค่ะ น้องจะมีพฤติกรรมก็คือก้าวร้าว พัฒนาการด้านการพูดจะช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกัน สมาธิจะสั้น เขาจะไม่ค่อยหยุดอยู่นิ่ง เพราะว่าช่วงหนึ่งคุณแม่ให้ดูโทรศัพท์ น้องก็เลยติดมาเรียนที่นี่อะค่ะ หลังจากเรียนไปได้หลายๆคอร์สก็คือน้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้น จากพูดเป็นคำๆ พูดเป็นประโยคมากขึ้น เกือบทุกๆคำถาม และเรื่องอารมณ์ก็ drop ลง เรื่องสมาธิเขามีมากขึ้น รับฟัง
อย่างอย่างทีแรกอะครับที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่เพราะว่าพอเริ่มมาเรียนที่เนี่ยครับคอร์สแรกเห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนมาก
จริงๆแล้วตอนนี้ปัญหาเรื่องเด็กสมาธิสั้นเยอะมาก เนื่องจากว่าการเลี้ยงดูเราไปในทางที่ผิด มีผลกระทบต่อตัวเด็กและต่อการเลี้ยงดูของพ่อแม่แต่ละครอบครัว ฝึกพัฒนาการที่ดีสำหรับตัวเขา
อย่ารอให้เป็นนะครับให้เด็กได้มาเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆก่อนที่จะเข้าโรงเรียนแล้วก็อย่าเข้าข้างลูกว่าลูกเราไม่เป็นอะไรจงยอมรับครับปรึกษาคุณหมอหรือหาที่เรียนเสริมพัฒนาการให้ไวที่สุดจะดีกว่าครับ
ก่อนเรียนคือกังวลมาก ห่วงมาก เขาจะสามารถแก้ปัญหาอะไรได้ไหม เพราะว่าเราสังเกตว่าในบางเรื่องเขายังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ทั้งๆที่เป็นเรื่องง่ายๆ เริ่มคิดวิเคราะห์ได้ ถึงจะไม่มาก แต่เราเห็นแล้วว่าเขา เขามีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ถ้าถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวคุณพ่อทีแรกเลยก่อนเริ่มเรียนเนี่ยถามว่ามีกังวลไหมก็มีบ้างครับแต่ไม่ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าลึกๆก็มีความคิดที่ว่าเออเดี๋ยวพอโตขึ้นก็คงจะดีขึ้นเองอันนี้ก่อนเรียนนะครับ แต่มองดูแล้วเทียบกับอย่างลูกเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกเหมือนกันว่ากลัวว่าโตขึ้นแล้วลูกเราจะไปเข้าสังคมหรือใช้ชีวิตเองในยามที่ไม่มีพ่อแม่จะไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่อ่าส่วนทุกวันนี้ถามว่ายังมี กังวลไหมก็ยังห่วงยังกังวลอยู่บ้างนิดหน่อยครับอย่างน้อยๆอ่ะตอนนี้รู้สึกแล้วว่าโตขึ้นลูกใช้ชีวิตเองได้แล้วแน่นอนครับ